สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พาท่านผู้ชมไปเดินที่ อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อนนะครับ จิตใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟัง เอาเป็นว่ามาเล่าสู่กันฟังแล้วก็พาไปเดินชมด้วยนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่เคยไปเดินไปกันเลย
ท่านผู้ชม วันนี้ก็วันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ผมก็จะขับรถไปที่อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน เมื่อเดือนสิงหาคมปีพศ สองพันสามร้อยสิบ ปีนี้ก็ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลบกันก็ ห้าสิบหก ปีนะ สองร้อยห้าสิบหก ปีมาแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชม มันก็เกิดศึกกันเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง ในสมัยของพระเจ้าเอกทัตก็สมัยพม่าเขาก็พระเจ้ามังระนะพระเจ้ามังระเนี่ยไม่ได้ยกทัพมาเองพระเจ้ามังระเนี่ยส่งลูกน้องนะ มังมหานรธาแล้วก็เนเมียวสีหบดีเนเมียวยกทัพมาก่อนยกทัพมาทางเหนือ ส่วนมังมหานรธานี่ก็ยกทัพตามมาเนเมียวมาทางเหนือนางมังมหานรธานี่มาทางใต้แล้วก็มาล้อมกรุงศรีอยุธยาไว้ตั้งสิบสี่เดือนนะครับ นี่ก็เป็นด้านหลังของวัดพระศรีสรรเพชญนะครับวัดพระศรีสรรเพชญเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับกรุงรัตนโกสินทร์ก็เหมือน วัดพระแก้วอะครับ ก็คือมันเป็นวัดสำคัญที่อยู่ในพระราชวังในพระบรมมหาราชวังแห่งกรุงศรีอยุธยา แล้วก็ ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่ อันนี้ก็จะเป็น ซากที่หลงเหลือจากการที่กรุงศรีอยุธยาเนี่ยถูก กรุงอังวะก็คือกองทัพของพระเจ้ามังละซึ่งนำโดยเนเมียวสิงหบดีกับ มังมหานรธาเนี่ยยกทัพมาตีแล้วก็กรุงศรีอยุธยาก็ได้แตกพ่ายในสมัยสมเด็จพระเจ้าเอกทัต เมื่อเดือนเมษายนพศ สองพันสามร้อยสิบ ปัจจุบันนี้ก็ลุล่วงไปแล้ว สองร้อย ห้าสิบ กว่าปีแล้วครับเพราะตอนนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
เออไอ้พม่ามันกินรวมแล้ว
นี่ก็เป็นอนุสาวรีย์ของพระเจ้าอู่ทองซึ่งเป็นพระเจ้าแผ่นดินในตำนาน ซึ่งก็ไม่ทราบว่ามีองค์จริงหรือเปล่า ตามตำนานหรือตามประวัติก็บอกว่าเป็นผู้ก่อตั้งกรุงศรีอยุธยา นี่ก็วัดพระศรีสรรเพชญซึ่งถ่ายทางด้านหลังนะครับ ด้านหลังของวัดพระศรีสรรเพชญ นี่ก็เป็นด้านหลังของวัดพระศรีสรรเพชญ์นะครับวัดพระศรีสรรเพชญ์เนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับกรุงรัตนโกสินทร์ก็เหมือน วัดพระแก้วอะครับ ก็คือมันเป็นวัดสำคัญที่อยู่ในพระราชวังในพระบรมมหาราชวังแห่งกรุงศรีอยุธยา แล้วก็ ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่ อันนี้ก็จะเป็น ซากที่หลงเหลือจากการที่กรุงศรีอยุธยาเนี่ยถูก กรุงอังวะก็คือกองทัพของพระเจ้ามังละซึ่งนำโดยเนเมียวสิงหบดีกับ มังมหานรธาเนี่ยยกทัพมาตีแล้วก็กรุงศรีอยุธยาก็ได้แตก
อันนี้ก็เป็นลักษณะของใบเสมานะครับซึ่ง แกะสลักมาจากหินก็ถือว่าเป็นใบเสมาที่ใหญ่มาก นี่ก็เป็นร่องรอยของ พระอุโบสถ พระอุโบสถเนี่ย ก็คือโบสถ์นั่นเองเนี่ยครับร่องรอยที่ หลงเหลืออยู่ทาง หลังของวัดพระศรีสรรเพชญ์ครับ ส่วนด้านนี้ก็คือเป็นพระวิหารของ พระป่าเลไล ตอนนี้ก็ไม่เหลือร่องรอยของพระป่าเลไลอยู่แล้วครับพระป่าเลไลก็คือพระพุทธรูปที่นั่งห้อยขานะครับ มุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง ของภายในบริเวณวัดพระศรีสรรเพชญ์ซึ่ง อยู่ใต้ต้นไม้เนี่ยมองออกไปแล้วก็สวยงามมากเลยครับ สวยงามบนซากปรักหักพัง ท่านผู้ชมครับต้องนึกภาพว่า สมัยที่มันยังไม่ได้ปรักหักพังแล้วครับเมื่อสองร้อยกว่าปีที่แล้ว ที่มันยังสมบูรณ์อยู่จะมีความงดงามขนาดไหน พม่าเนี่ยยกทัพมาล้อมกรุงศรีอยุธยาไว้ตั้งสิบสี่เดือน ก็ปิดล้อมทุกด้านนะครับตั้งแต่ฤดูแล้งจนถึง ผ่านฤดูน้ำหลาก ซึ่งกรุงศรีอยุธยาเนี่ยก็ใช้ เทคนิคเพราะว่า เทคนิคทางด้านน้ำหลากเป็นอาวุธนะครับเพราะว่ากรุงศรีอยุธยาเนี่ยเป็นเมืองที่ ล้อมรอบไปด้วยแม่น้ำ แม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำป่าสักแล้วก็คลองต่างๆนะครับ เมื่อ กรุงศรีอยุธยาแตกแล้วเนี่ยนะครับก็คือพม่าเข้า เพราะว่าพม่าเนี่ยขุดกำแพงเมืองใช้วิธีขุดกำแพงเมือง นะ แล้วก็ เอาเอาฟืนเข้าไปไว้ใต้กำแพงเมืองขุดเป็นอุโมงค์ครับ แล้วก็เผาจนกำแพงเมืองพังลงมาแล้วก็พม่าก็ บุกเข้ามาในกรุงศรีอยุธยาได้ ก็เผาทำลาย อยู่หลายวันนะครับ แล้วก็ ฆ่าประชาชนที่อยู่ในเมืองนี้
เขาบอกว่าล้มตายเป็นจำนวนมาก แล้วก็หลังจากนั้นก็กวาดต้อน เอาราษฎรแล้วก็เชื้อพระวงศ์ต่างๆที่ แข็งแรงนะราษฎรก็เอาแข็งแรงที่ช่างมีฝีมือเนี่ยกวาดต้อนไปกรุงอังวะนะเอาไปเป็นแรงงานเอาไปเป็นเฉลย ส่วนพระบรมวงศานุวงศ์ พระเจ้าเอกทัตนี่หนีไป ตาม หนังสือบันทึกของพม่าเขาบอกว่าพระเจ้าเอกทัตนี่ก็ โดนยิงตาย ที่หน้าประตูเมืองนะ ส่วน น้องของพระเจ้าเอกทัตหรือพระเจ้าอุทุมพรซึ่งเป็นกษัตริย์องค์ก่อนเนี่ยที่สละราชสมบัติมาให้เนี่ย ซึ่งบวชเป็นพระเนี่ยก็ถูกจับแล้วก็ถูกกวาดต้อนไปที่กรุงอังวะ นะครับกรุงอังวะโอ้ จากกรุงศรีอยุธยาเนี่ยก็ ถูกกวาดต้อนลงไปสองทิศนะครับ ไปทางด้านเมืองกาญแล้วก็ไปทางด้านอุทัยธานี เดิน นะ บุกป่าฝ่าภูเขาฝ่าแม่น้ำ ไปจนถึงโน่นมัตตมะโน่น แล้วก็ไปกรุงอังวะเขาบอกว่าเดินเท้าไปนะนั่งเรือไปด้วย แล้วก็ ถึงประมาณ หลายแสนครอบครัวเป็นแสนครอบครัวนะครอบครัวหนึ่งก็สองคนขึ้นไปอะเนาะ เพราะฉะนั้นราษฎร ชาวอยุธยาก็ไปอยู่ที่กรุงอังวะเนี่ยเขาบอกว่าประมาณสักสองแสนกว่าคน แต่ว่าก็ล้มตายในระหว่างทางเพราะใช้เวลาเดินทางไปเนี่ยนะครับต้องสี่เดือน กวาดต้อนไปเดือนเมษา แล้วก็ไป ถึงอังวะเนี่ยสิงหา ก็เนี่ยช่วงนี้ครับเข้าฤดูฝนนี่แหละ นะครับก็เรียกว่ารอนแรมกันไป ส่วนทรัพย์สมบัติก็โดนลิบไปนะครับ เนี่ยก็เกิดสภาพของกรุงศรีอยุธยาแตก ส่วนราษฎร บางส่วน ก็หนีออกไปนอกเมืองนะครับก็บอกกรุงแตกตอนก่อนกรุงแตกนะก็อดอยากมาก เกิดการปล้นสะดมภายในเมืองแล้วก็มีการ เผาอะไรกันเยอะแยะเพราะนั้นเเขาบอกว่าที่กรุงศรีอยุธยาถูกทำลายเนี่ยมันไม่ใช่เพราะฝีมือพม่าอย่างเดียวนะครับมันเป็นฝีมือ เอ่อของคนไทยกันเองด้วยเพราะว่าหลังจากที่กรุงศรีอยุธยาแตกแล้วเนี่ย สมเด็จพระเจ้าตากสินซึ่ง เป็น คนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยนะครับก็ ไปรวบรวมกำลังอยู่ภาคตะวันออกที่จันทบุรีโน่นแล้วก็กลับมาสร้างกรุงธนบุรีคือจะมากู้อยุธยาคืนมันไม่ได้แล้วมันโดนทำลายไปเยอะ ก็ไปสร้างเมืองใหม่ที่ธนบุรีครับก็มี การที่จะไปสร้างกรุงธนบุรีนะท่านผู้ชมจะไปหาอิฐที่ไหนมานะมันก็ต้องมาลื้อเอาแถวอยุธยานี่แหละนะเพราะมันอยุธยานี่เป็นเมืองเก่าแล้วมีอิฐเยอะไงเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งก็คือถูกรื้ออิฐเอาไปสร้างกรุงธนบุรี กรุงธนบุรีก็อยู่ไม่กี่ปีสิบห้าปีรัชกาลเดียว ก็ มีกรุงเทพขึ้นมาอีกนะครับโดยรัชกาลที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นการที่จะไปสร้างกรุงเทพเนี่ย ในปีพศสองพัน สองพันเท่าไหร่ละสองพันสามร้อยยี่สิบห้าสิกรุงเทพอ่ะ สองสามสองห้า ก็ เอ่อก็ต้องมารื้ออิฐจากอยุธยานี่แหละไปอีก เพราะฉะนั้น นะอยุธยามันก็เลยโดนโดนรื้ออิฐด้วย กรุงเทพกรุงธนนะแล้วก็ พม่าเขาคงไม่มารื้อเอาอิฐไปนะเอาแต่ทรัพย์สินมีค่าอิฐเขาคงไม่เอาไปอ่ะก็แต่ว่าก็โดนเผาทำลายละครับ มันเป็นภาพที่ ถ้ามองในแง่ของศิลปะมันสวยงามมาก
ช่วงเช้าวันนี้ สิบสี่ สิงหาคมก็อากาศดีมากฟ้าโปร่ง โอ้โห แต่ว่ามันก็ร้อนตับแลบเลยท่านผู้ชม หน้าฝนอะไรร้อนสักขนาดนี้ครับ
ครับท่านผู้ชมวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ผมก็มานั่งอยู่ที่วัดพระศรีสรรเพชญนะครับ ที่เมืองเก่า มรดกโลกของอยุธยาท่านผู้ชม คือพรุ่งนี้ผมจะเดินทางไปที่กรุงอังวะ โน่นประเทศพม่านะ ก็ จะจะได้มีความรู้สึกว่า โอ้ตอนที่ถูกจับไปเนี่ย ต้องเดินเท้า สี่เดือน เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาห้าเดือน เดินเท้าลงเรือข้ามเขา กวาดต้อนไป กินกินก็อดอยากนอนกลางดินกินกลางทรายแล้วก็ไปตั้งรกรากกันอยู่ที่นู่นนะครับแล้วก็ถูกบังคับให้เป็นแรงงาน แล้วก็เนาะไปใช้แรงงานอยู่ที่กรุงอังวะจนไปอยู่ที่นู่นเขาเรียกว่าชาวโยเดีย นะแล้วก็ไม่ให้พูดภาษาไทยนะเพราะว่า ต้องภาษาไทยก็เป็นภาษาลับเขาก็พยายามจะกลืนชาตินั่นแหละ ก็ ก็สงครามมาสมัยโบราณนะครับเขาเอ่อก็ประชาชนที่เขากวาดต้อนเอาไปเนี่ย มันก็คือทรัพย์สมบัติ ที่เขาก็เอาไป เอ่อเอาไว้นะช่วงนั้นพม่าเขาแข็งแรงมากสมัยพระเจ้ามังระเนี่ยก็คือพระเจ้ามังระนี่เป็นลูกพระเจ้าอลองพญาเพราะนั้นเขาก็แข็งแรงมากตอนนั้นเขาก็ไปตีนะ ลานช้าง ลานช้างก็คืออะไร ลานช้างก็คือลาวเนาะเอ่อล้านนาก็คือแถวเชียงใหม่นะครับเขาก็ตีแล้วก็กวาดต้อนมาหมดเอามาอยู่รวมกันนะครับตีอยุธยาได้เขาก็ครอบครองบริเวณนั้นนะเขาเรียกว่าเป็นอาณาจักรที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียอาคเนย์เลยล่ะครับนั่นนะคืออดีตของพม่าเขานะครับ และนี่ก็คืออดีตของไทยซึ่งมันเป็นเพื่อนบ้านกันแล้วก็มีความเกี่ยวข้องกันนะครับครับ
มายืนรำลึกแล้วก็มีความรู้สึกว่าโอ้โห ถ้าเป็นเราเนี่ยอายุหกสิบกว่านี่พม่าจะเอาไหมเนาะคงฆ่าทิ้งหรือปล่อยทิ้งไว้ที่นี่แหละ ส่วนคนที่หนุ่มๆสาวๆเขาก็กวาดต้อนเอาไปเป็นแรงงานเดินทางรอนแรมไปโอ้โหไกลมาก แล้วสมัยโบราณสองร้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ยหนถนนหนทางมันก็คงไม่ได้ดีอย่างนี้นะครับ ก็ต้องบุกป่าฝ่าหนามกันไปนะครับ โอ้สงสารเหลือเกิน การศึกสงครามในสมัยก่อนเนี่ยโอ้โหฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เอาคนแข็งแรงเอาแรงงานกันไปกวาดต้อนกันไปนะครับเนี่ยก็ทิ้งซากเมืองเก่าไว้ ตอนนี้ก็มาเนี่ยสองร้อยกว่าปีก็มาเป็นมรดกโลกนะครับ ก็ถือว่า โอ้มัน สวยงามมากนะครับเนี่ยถ้า เต็มรูปแบบเนี่ยนะครับ วัดพระศรีสรรเพชญซึ่งเป็นวัดสำคัญของอยุธยาครับ นี่ไม่ว่าจะมองมุมไหนเนี่ยเจดีย์สามองค์เนี่ยเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของอยุธยา ช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็มากันเยอะนะครับ มากันเยอะมากที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับ
บริเวณวัดสรรเพชญนะครับ
ผมนครสุพรรณบุรีติดกับอยุธยา ก็เพิ่งมาที่เนี่ยเป็นครั้งแรกเลยครับท่านผู้ชม เรียกว่าใกล้เกลือกินด่าง
ครับบริเวณวัดสรรเพชญ
ก็มาสัมผัส บรรยากาศของอยุธยาในสมัยอดีตเมื่อสองร้อยกว่าปีที่แล้วมันก็คงจะไม่เป็นแบบนี้ละครับท่านผู้ชม เพราะว่าพรุ่งนี้ผมก็จะไปสัมผัส บรรยากาศที่ อมรปุระอังวะครับ จะไปดูซากของกรุงอังวะเนี่ย แล้วมันเขาบอกว่ามันจะมีเจดีย์ที่แรงงานชาวโยเดียชาวอยุธยาเนี่ยไปสร้างไว้ ลักษณะจะเหมือนกันไหม
พศ สองพันสามร้อยสิบ แล้วก็เมษายน สองพันสามร้อยสิบ กรุงศรีอยุธยาก็โดน กองทัพของพม่าเนี่ยตีแตกนะครับ บุกเข้าไปในเมือง ขุดกำแพงเข้าไปเอาไฟเผา นะ แล้วก็ กรุงศรีอยุธยาก็แตกล่มสลาย พระเจ้าเอกทัตก็โดนปืนนะ โดนปืนของพม่าเนี่ย ตายในสงคราม สิ้นพระชนม์ในสงครามนะครับ ส่วนกองทัพพม่า โดยเนเมียวสีหบดีเนี่ยมังมหานรธานี่ตายไปก่อนก่อนจะกรุงแตกนะ เออ ก็ ศพของมังมหานรธานี่ก็ อยู่ที่วัดศรีกุกในอยุธยานี่นะครับ แต่ว่าเนเมียวก็ คุมกำลังนะ พวกเฉลยทั้งหลาย สองแสนกว่าคนนะครับ ทั้ง เชื้อพระวงศ์แล้วก็ชาวบ้าน ช่างฝีมือต่างๆ เดินทางโน่นไป สี่ห้า เดือน สิงหานี่แหละ สิงหา สองพันสามร้อยสิบ เนี่ยก็ถึงกรุงอังวะนะเดินทางตั้งแต่เดือนเมษานะ ไม่ถึงอังวะก็สิงหาห้าเดือนสี่ห้า เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาสี่สี่เดือนกว่าห้าเดือนนะ ประมาณนั้นนะครับ ก็ไปถึงกรุงอังวะ แล้วก็ไป เอา เฉลยต่างๆนี่ก็พวกที่เชื้อพระวงศ์ก็ผู้หญิงก็ไว้ในวังผู้ชายเชื้อพระวงศ์ผู้ชายก็ไว้นอกวัง เอ่อพระเจ้า อุทุมพรเนี่ยนะครับหรือขุนหลวงหาวัดเนี่ย ก็อยู่นอกนอกเมืองนอกกำแพงเมืองกรุงอังวะนะครับ ส่วนประชาชนชาวโยเดียทั้งหลายก็ไปไว้ที่ กรุงอังวะอมรปุระ มันดาเล แล้วก็สกายเนี่ยก็ไปอยู่แถวๆนั้นแหละ จนร้อยปีสองร้อยปีผ่านไปก็ พูดภาษาไทยกันไม่ได้แล้วนะ ก็ เอ่อเป็นชาวพม่าไปหมดแล้ว นะครับ ส่วน แต่บางประเพณีบางอย่างก็ยังคงอยู่นะครับผมก็จะไป จากอยุธยาวันนี้สิบสี่พรุ่งนี้ผมจะบินไปมามันดาเลนะครับไป สกายไปอมรปุระไปอังวะนะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดติดตามดูนะครับ ก็ประวัติศาสตร์พวกตัวเลขอะไรก็ อย่าไปจำมันเยอะนะเอาเป็นว่า ผมก็ไม่ใช่นักประวัติศาสตร์นะเป็นก็เหมือนประชาชนคนไทยคนหนึ่งนะอยู่ประเทศไทยมาหกสิบกว่าปีแล้ว นะครับเกิดที่นี่จะตายที่นี่อยู่แล้วนะครับก็ อยุธยาแค่นี้ก็ยังไม่เคยไปดูวัดพระศรีสรรเพชญ วันนี้ก็จะไปไหว้พระศรีสรรเพชญนะครับ ไปไหว้หลวงพ่อมงคลบพิตร แล้วก็ ทำคลิปต่อเนื่องก็คือมันเหมือนเราเรียนวิชาประวัติศาสตร์มาสมัยเด็กๆอะนะ ก็ กรุงศรีอยุธยาเสียครั้งที่สองพระเจ้าอุทุมพรถูกกวาดต้อนไปที่อังวะ นะแล้วก็ไปสิ้นพระชนม์ที่โน่นคือตอนนี้เขาเขาบอกว่าทางการพม่าทางการมันดาเลนะเขาก็จะปรับปรุงเมืองมันดาเลให้มันมีเขาเรียกอะไรนะส่งเสริมการท่องเที่ยวแหละ ก็จะไปรื้อสุสานเก่าๆซึ่งเป็นที่ทิ้งขยะนะเขาบอกก็ไปเจอสุสานพระเจ้าอุทุมพรตอนนี้เขาก็ปรับปรุงเอาเป็นว่าคนไทยก็จะได้ไป เอ่อ เยี่ยมชมดูสถูป ที่บรรจุพระอัฐิของพระเจ้าอุทุมพรนะคือหรือขุนหลวงหาวัดซึ่งเป็นกษัตริย์องค์เกือบสุดท้ายนะ คือพระเจ้าอุทุมพรเป็นน้องของพระเจ้าเอกทัตนะแต่ว่า พระเจ้าเอกทัตเป็นพี่ แต่ว่าพระเจ้าอุทุมพรก็ พ่อนะคือพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศก็ตั้งให้เป็นผู้สืบทอดราชสมบัติไง แต่ว่าพอพ่อเสียนะพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศสิ้นพระชนม์ พระเจ้าเอกทัตก็ <laughs> ไม่ยอมนะคือ ก็เป็นพี่น้องพ่อแม่เดียวกันนะ ทำไมพ่อไปตั้งให้น้องเป็น ตัวเองก็ไม่ยอมพอพ่อเสียก็ มานั่งที่บัลลังก์เลย <laughs> มานั่งบัลลังก์เลยน้องก็เลยแบบเอองั้น ยอมสละให้ก็แล้วกันเขาบอกว่าหลวงเจ้าอุทุมพรก็เป็นกษัตริย์อยู่ได้แค่ สิบวันเนาะบางอันเขาก็ว่าสามเดือนประมาณนั้นเอาเป็นว่า เอาเป็นว่าสรุปก็คือเขาสละราชสมบัติให้พี่ชายคือพระเจ้าเอกทัตและพระเจ้าเอกทัตก็ ปกครองมาจนเสียกรุงเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของราชวงศ์บ้านพลูหลวงนะ พม่าเขาก็ กษัตริย์องค์ที่มาตีอยุธยานี่ก็คือราชวงศ์อลองพญาราชวงศ์อลองพญาก็เป็นราชวงศ์สุดท้ายของ ของพม่านะต่อมาก็คืออังกฤษก็ตีตีมันดาเลย์ได้นะครับ พม่าเขาก็สูญสิ้นราชวงศ์แต่ว่าไทยก็ อยุธยาก็ไม่ได้สูญ ราชวงศ์บ้านพลูหลวงก็จบไป ก็มามีพระเจ้ากรุงธนบุรีนะครับ แล้วก็จบไปแล้วก็ มาเป็นนี่ราชวงศ์จักรีมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ โอเคอันนี้ก็ประวัติศาสตร์บอกเล่าแล้วครับ ซึ่งเราก็รู้ๆกันอยู่แล้วล่ะแต่ว่าก็จะไปเห็นด้วยตาล่ะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมที่บางคนที่ไม่มีโอกาสไม่ได้ไปเห็นนะ ก็ดูคลิปก็แล้วกันนะครับ ผมก็จะ ไปเดินแล้วก็ถ่ายรูปมาให้ดูนะ ส่วนตัวเลขอะไรก็จะเอาไปอ้างอิงก็คงไม่ได้นะครับเพราะว่าผมก็เป็นประวัติศาสตร์บอกเล่านะครับไม่ใช่เป็นนักวิชาการไม่ได้เอาตำรงตำราอะไรมาอ้างอะไรเยอะแยะนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เอาเป็นว่าผมก็จะพาท่านผู้ชมไป เที่ยวด้วยกันนะครับแล้วก็ คือ มันไม่ได้ไปเพราะ ท่านผู้ชม ผมก็ไม่อยากให้โอ้เราไปด้วยความโกรธแค้นนะกรุงศรีอยุธยาเราโกรธแค้นพม่าอะไรไม่ใช่นะครับ ไป ในสมัยก่อนมันก็เป็นการรบกันไปรบกันมาอย่างนี้นะครับอาณาจักรสมัยก่อน ก่อนเขาก็รบกันด้วย อาวุธด้วยแรงด้วยช้างม้าวัวควายนะก็ก็รบกันแบบนั้นนะ ใช้แรงคนนะใช้แรงใช้อาวุธหอกดาบปืนมีปืนด้วยนะมีปืนใหญ่แล้วช่วงนั้น ก็เขาชนะ คือ พม่านี่เขาก็ตั้งใจว่า จะรบแบบว่า ขยี้แมะแล้วก็เผาทำลายไม่ให้ฟื้นขึ้นมาใหม่เลย อย่าไป โทษโกรธเคืองนะครับ มันผ่านไปแล้ว กรุงศรีอยุธยาหรืออะไรกองทัพไทยกองทัพสยามกองทัพกรุงเทพนี่ก็ไปตีลาวเวียงจันทร์ก็เหมือนกันนะครับไปเผาทำลายเวียงจันทร์นะ กองทัพของเจ้าสามพระยาก็เหมือนกันก็ไป รบกัมพูชา นะก็ไปทำลายนครวัด นะครับทำลายล้างนครวัดแล้วก็ขนทรัพย์สมบัติจากนครวัดมาไว้ที่กรุงศรีอยุธยานะ เอ่อกรุงศรีพม่าก็มาขนทรัพย์สมบัติจากกรุงศรีอยุธยาไปพม่าอีกรอบนึง <laughs> นะแล้วก็ยะไข่นะแขกยะไข่ทางตะวันตกติดกับอินเดียก็มา ขนมาตีเอ่ออังวะนะครับแล้วก็มาขนไปนะครับพม่าไปตีกลับมานะขนไปขนมากันอยู่อย่างนั้นนะครับสมบัติผัดกันชมท่านผู้ชมก็เอาเป็นว่า ผมก็จะไปทำบุญด้วยถ้าท่านมีจิตศรัทธานะครับก็ผมก็จะเป็นสะพานบุญ ในคลิปนี้ผมยังไม่ได้ออกเดินทางหรือผมออกเดินทางไปแล้วท่านมาดูย้อนหลังก็สามารถที่จะร่วมบุญกับผม โดยการที่ผมจะไป ทำบุญข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็ทำบุญตามวัดต่างๆที่ไปนะครับ ก็โอนเข้าบัญชีธนาคารกสิกรไทย
ธนาคารกสิกรไทย ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า สี่ สี่ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า สี่ สี่ หนึ่ง เชิญร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ ผมก็จะเป็นสะพานบุญที่จะไปทำบุญถวายข้าวสารอาหารแห้งให้กับพระภิกษุสงฆ์แล้วก็ทำบุญ ตามวัดต่างๆนะครับ ในเมืองมันดาเลย์
นะครับ ก็ขอบพระคุณมากนะครับ ก็อย่าลืมดูคลิปนะผมอาจจะลงคลิปช้าๆเพราะว่าที่พม่าเนี่ย เนื่องจากว่าผมต้องใช้เวลาเดินทางแล้วก็ถ่าย ถ่ายโน่นนี่นั่น แล้วก็ ตอนกลางคืนอาจจะมีเวลาลงคลิปแต่ว่า อินเทอร์เน็ตมันอาจจะไม่ค่อยแรงนะครับท่านผู้ชม ก็ รอผมกลับมาแล้วก็ทยอยดูก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ